สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาขัดทำความสะอาดถ้วยพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกแข็งแบบนี้นะครับ ใช้มานานแล้วครับประมาณ 5-6 ปี พลาสติกอ่ะมันเก่าแล้วก็มันขึ้นเป็น ดำๆแบบนี้นะครับ บางคนก็อาจจะโยนทิ้งไปนะครับเพราะเห็นมันไม่น่าใช้นะครับล้างไม่ออกนะครับ ขัดไม่ออกนะครับขัดกับฟอยล์เหล็กยังไม่ออกเลยนะครับ ไม่ออกนะครับ เราจะมาล้างทำความสะอาดนะครับ ที่ต้องใช้นะครับก็คือ น้ำยาซักผ้าขาวไฮเตอร์ ฟอยล์เหล็กนะครับ แล้วก็ผงซักฟอกนะครับ เราไปดูวิธีทำกันนะครับ เราเอาน้ำชุบถ้วยนี้ให้เปียกก่อนนะครับ แล้วก็ เอาผงซักฟอกนะครับ โรยลงไป นิดเดียวนะครับ จากนั้นเราก็ถูถูถูนะครับ ถูผงซักฟอกก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีถุงมือก็สวมถุงมือก่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครที่มีอาการแพ้ พวกน้ำยาซักผ้าขาวหรือว่าผงซักฟอกนะครับ ใส่ถุงมือสักหน่อยก็ดีนะครับ เราจะขัดเฉพาะด้านนอกนะครับด้านในนี้เราไว้ใส่อาหารเราจะไม่ขัดนะครับ เดี๋ยวก็ใช้ไฮเตอร์นะครับราดลงไปนะครับ ราดให้ทั่วๆเลยครับ สักสองฝาก็น่าจะอยู่ เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีนะครับ นี่เราก็จะมาขัดกับฝอยเหล็กนะครับ ผ่านไป 10 นาทีแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ นะครับ ความเปลี่ยนแปลง คือสีจะขึ้นชัดเจนเลยนะเห็นไหม ดูตรงที่เราราดน้ำยาซักผ้าขาวนะครับ จะเป็นรอยอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่โดนน้ำยานะครับ ตรงนี้ก็จะโดนน้ำยาก็จะเป็นขาวขึ้นมาชัดเจนเลย หลังจากที่เราใช้เวลาขัดอยู่นานพอสมควรนะครับ ถ้วยของเราก็สะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ น่าใช้กว่าเดิมนะครับ บางคนว่าทำไมไม่ซื้อใหม่นะครับ ก็อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ เศรษฐกิจยุคนี้นะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋านะครับ ลองเปรียบเทียบดูกับตอนที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ลักษณะก็จะไม่ค่อยน่าใช้นะครับ เป็นคราบดำติดฝังแน่นแบบนี้นะครับ ขัดยังไงก็ขัดไม่ออก ลองมาใช้วิธีของผมดูนะครับ แต่ต้องใช้ฟอยล์เหล็กควบคู่ไปด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ออกอยู่ดีนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ฟอยล์เหล็กขัดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ